สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะแม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันมงคลนะคะพรุ่งนี้เป็นบุญข้าวประดับดินเนาะ ใครมีญาติพี่น้องนะก็ไปวัดเนาะเอาข้าวเอาปลาให้ญาติญาติญาติของเรานะทางอีสานเนาะก็จะเป็นบุญข้าวประดับดิน เหมือนกับว่าเรา เอาเขาเรียกว่าเอาของหวานอาหารคาวนะคะไป ไปทานนะคะเรียกยายไว้ตามดินตามที่ตามทางของเรานะพรุ่งนี้แม่ก็จะตื่นแต่เช้านะคะทำห่อข้าวประดับดินนะคะเพื่อจะเอาไป ทำบุญหาญาติของเราที่จากเราไปแล้วแล้ววันนี้ท่านก็เปิดเขาเรียกว่าเปิดเปิดให้ ญาติญาติของเรานะคะมารับบุญที่เราทำพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้คุณแม่บุญมาฝากเช่นกันนะคะพรุ่งนี้จะไปทำบุญนะ อาการก็ยัง ก็ยังแต่ดีขึ้นนะคะแต่ดีขึ้นแต่วันนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะซื้อเครื่องซื้อของเตเวนๆเลยนะจะกลับบ้านแล้วนะคะก็แบ่งปันนะคะแบ่งปันสักหน่อยเนาะก่อนกลับบ้าน <coughs> มาก็ยิ้มอีก เอาก็ยิ้มให้อีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้แม่สวยมีผ้าดอนกลอย แม่สวยมีผ้าดอนกลอยนะคะดีๆสวยๆเลยนะคะ
ไปไหน
ไม่ได้นั่ง มาวางผ้าก็ไม่ได้
เอา
กำลังก็เป็นเก้าอี้นี้ค่ะมีผ้าดอนกลอยนะคะก็จะมาแบ่งปัน เอฟ ซี สายบุญนะคะตัวนี้ตัวสั่งมาใหม่นะคะตัวสั่งมาใหม่ ก็ตัวนี้เป็นสีบูยีนนะคะแกะโอบลายหมี่โบราณค่ะ แปดร้อยบาทนะคะสวยมาก เป็นผ้าดอนกลอยนะคะปกติเราขายพันห้าพันสองหนึ่งพันแต่วันนี้โปรโมชั่นอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ อันนี้คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะท่านสนใจแบบไหนลายไหนท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะสวยงามมาก
เจ็ดศูนย์สามไปไหนวะ
ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ หลายท่านก็ เอฟ มาคุณแม่จัดของให้เสร็จหมดแล้วนะคะท่านใดที่โอนตังมาคุณแม่จัดของให้เสร็จหมดเลยเนาะ ถ้าท่านใดยังไม่โอนเดี๋ยวคุณแม่โอนมาปุ๊บคุณแม่จัดส่งปั๊บได้ของแน่นอนค่ะหลายท่านก็บอกว่า
ห้าสาม
เก็บปลายทางได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะว่าคุณแม่ไม่มีระบบเก็บเงินปลายทางนะ สินค้าของคุณแม่เป็นโครงการช่วยเหลือชาวบ้านเนาะค่ะท่านใด เอฟ สนใจผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอมาโทรหาแม่สวยได้เลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครเนาะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าดอนกลอยจ้ะ ผ้าดอนกลอยอย่างดีมีดอกเกตมณีมีสเก็ตทำนะคะ ลายเชิงด้วยนะคะหายากลายเชิงตัดออกมาแล้วสวยสวย ท่านใดดูคลิปคุณแม่จะเห็นคุณแม่ตัดจิรดาสวยงามมาก สวยงามมากๆเลยค่ะสวยงามมากๆเลยนะ วันนี้คุณแม่ก็มาแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาค่ะโอลายใบโพนะคะ มีเชิงลายใบโพค่ะ ลายใบโพใหญ่นะคะสวยมาก ลายใบโพใหญ่มีเชิงสวยมาก แกะโอบไม่ขนาดไต่เครือด้วยนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่ได้ของดีแน่นอนค่ะไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะลายใบโพมีเชิงค่ะลายใบโพมีเชิงแปดร้อยบาทนะคะ ต่อมาค่ะ โอ้ตัวนี้สวยมาก ลายดอกเกศมณีแกะโอบนะคะ ดอกเกศมณีแกะโอบด้วยเปลือกประดู่ค่ะ แกะโอบด้วยเปลือกประดู่สวยงามมากนะคะ แกะโอบด้วยเปลือกประดู่ค่ะ แกะโอบด้วยเปลือกประดู่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แปดร้อยบาทนะคะทอแน่นทอหนาทอดีทอแน่นทอหนาทอดีมากๆเลยนะคะ ของอำเภอวานอน ลายนี้ลายเม็ดข้าวสารจ้ะ นิ่มมากนิ่ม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  บูยินนิ่มมากค่ะยิบนิ่มมากบูยิน หอมคามตุยตุยอยู่นะคะ หอมคามตุยตุยอยู่เลยนะคะแต่ละพื้นสองเมตรกว่าๆทั้งนั้นเลยหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะคะ หนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ โอ้ตัวนี้สอดหลองสวยมาก ผ้าดอนกอยสอดหลองนะคะตัวนี้ เห็นไหมคะสวยมาก มีนาคไต่เครือโอ้ยเป็นตาเอาไปตัดพอถุงแค่นี้ งามงาม งามมากเลยนะคะสวยสวยค่ะ ค่ะสวยมากเลยมีนาคไต่เครือมีสะเก็ดทำมีมงกุฎเพชรนะคะรวมตัวกันในผืนเดียว งามมากๆเลยค่ะงามงามงามนะคะเป็นผ้าดอนกลอยค่ะเป็นผ้าดอนกลอย เอฟ ซี ท่านใด F F ได้เลยนะ F ได้เลยสวยๆเลย ตัวนี้ลายโซ่เสน่หาแต่ลายโซ่มาเกี่ยวเป็นเป็นสะเก็ดทำค่ะเห็นไหมคะสวยมากแกะโอบด้วยสีกีบบัวค่ะแกะโอบด้วยสีกีบบัวนะคะสวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครค่ะ แม่สวยสกลนครนะคะ โอ้ตัวนี้หาซื้อไม่มีนะคะ อ่า ดอนกลอยเคยยำ ดอนกลอยเคยยำสวยมากนิ่มมาก สวยมากนิ่มมากนะคะดอนกลอยเคยยำโอ้คุณแม่จะไปตัดมีเชิงสองด้านเลยนะคะ ดอนกลอยเคยยำค่ะมีเชิงทั้งสองด้านเลย มีนาคไต่เครือนะคะลายหมี่โบราณโอ้โหสวยมาก พลิ้วมากสวยมากนิ่มมากนะคะ พลิ้วมากสวยมากนิ่มมากค่ะ นิ่มมากๆเลยเป็นเครือยำนะคะเครือยำคืออะไร นี่ค่ะเครือยำเขาก็จะเอาผ้าหลายๆสีมายำใส่กันเป็นเส้นเล็กๆมายำใส่กันหลายๆสีนะคะ อลังการมากนะคะตัดชุดเดทโอ้โหสวย ได้ชุดยาวเลยนี่ค่ะตัดชุดเดทนะคะสวยสวย ค่ะไม่ตัดชุดเดทตัดจิรดาก็ได้ แต่ละพื้นมีแต่สองเมตรกว่าๆนะคะ แต่ละพื้นมีแต่สองเมตรกว่าๆไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ แปดร้อยบาทค่ะแปดร้อยบาท เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้เลย อ่านี่คนละลายกันนะคะ ผูกเดียวกันคนละลายกัน ตัวนี้เป็นลาย สะเก็ดทำนาคไต่เครือใหญ่นะคะ เซตนี้มีอยู่สามผืนนะคะใคร เอฟ เอฟ ได้เลย นิ่มมากขอบอกหอมมากนิ่มมากนะ นิ่มมากขอบอกค่ะสวยๆเลย มีแค่สามผืนเท่านั้นนะคะแต่คนละลายกัน มีแค่สามผืนแต่คนละลายนะคะ มีสามผืนแต่คนละลายนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะ สามสีสามลายนักแต่เครือ สามลายสามสีค่ะ สามสีสามลายลายสามสีเลยนะ มีอยู่สามผืนนะคะตัวนี้ ตัวนี้มีขอมีขอคู่นะ มีขอคู่สวยๆเลยนะคะ สวยมากสวยมากค่ะมีสามผืนนี้ ไม่มีขายอีกแล้วนะคะในประเทศเลยนะ สามผืนนี้สวยมากปกติขายกันผืนละพันห้าก็ได้ แต่วันนี้แม่มาโปรโมชั่นอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ กำไรไม่ต้องถามถึงแทบจะไม่มีเลยนะคะแทบจะไม่มีเลยโอ้ลายนี้แปลกมีผืนเดียว เออเขาบอกว่าลายอะไรนะ คุณแม่ลืม ลายนี้แปลกมากเลยนะลาย ลายลายรวมกันนะคะเขาเรียกว่าลายอะไรเนาะ เป็นลายดีไซน์ใหม่ค่ะสวยมากมีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวค่ะ ตัดเดทก็สวยตัดอะไรก็สวยเป็นผ้าดอนกอยนะคะ ยาวมากยาวมากใหญ่มากยาวมาก ใหญ่มากยาวมากเห็นไหมคะใหญ่มากยาวมาก ผ้าดอนกลอยค่ะแปดร้อยบาท ท่านชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครค่ะ แม่สวยสกลนครนะคะ ลายแปลกแหวกแนวต่อไปผ้ามีเชิงค่ะ ยังขายดีอยู่นะคะผ้าดอนกอยหลายท่านบอกคุณแม่ยกให้หนูดูหน่อยหนูยังไม่ได้กับเพื่อนเลย หนูยังไม่ได้กับเพื่อนเลยค่ะโอ้มาเลยค่ะมาเลย ดอนกลอยอย่างดีพรีเมียมนะคะ Limited Edition นะคะมีลายละผืนนะ Limited Edition นะมีลายผืนค่ะมีลายผืน ผืนละแปดร้อยบาทผ้าดอนกลอยจ้ะ ผืนละแปดร้อยบาท ตัวนี้นะคะแกะโอบแต่ตัวนี้มีลายเชิงในตัว ลายหมี่โบราณลายเชิงในตัวนะคะแจะโอบด้วยดอกบัวแดงนะ สีดอกบัวแดงนะคะเปลือกฝางนะคะสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะเป็นผ้าดอนกลอยนะคะสวยสวยๆนะ คุณแม่อยากให้ เอฟ ซี ได้เลือกก่อนยังไม่ได้เอาขึ้นโชว์ที่หน้าร้านเลยถ้าโชว์หน้าร้านขั้นต่ำต้องขายผืนละพันสอง ดอกรักราชกัญญานะคะลายดอกรักราชกัญญา มีอยู่สองผืนนะคะลูกไก่เอาไปหนึ่งผืนแล้วนะสวยมาก ดอกรักราชกัญญานะคะเจ้าหญิงฟ้าฟ้าหญิงสิริวัณวดีเป็นคนดีไซน์นะคะ สวยงามมากต่อไปเป็นลายหมี่โบราณค่ะ ต่อไปลายหมี่โบราณผ้าตัวนี้เป็นสีบูยีนนะคะ สีบูยีนนิ่มมากมีเชิงล่างด้วยนะเห็นไหมคะ เป็นเชิงล่างด้วยผ้าดอนกลอยสวยมากงามมาก เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F เลยนะคะ F มาเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่จัดให้ พรุ่งนี้ไปวัดสองรอบ ไปวัดเช้าไปวัดป่าสุทธาวาสเดี๋ยวบุญมาฝาก สายมาไปวัดโพชัยนะคะก็จากวัดโพชัยนี่เพื่อนจะทำ ถาดห่อข้าวไว้ให้เราแล้วก็เอาเงินไปบูชาแล้วก็เอาไปถวายให้ญาติเรานะตอนเช้าวัดป่าสุทธาวาส ปีนี้ก็ให้ญาติเราทานทั้งเช้าทั้งทั้งทั้งเที่ยงเลยเนาะค่ะ ค่ะก็จะพรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญอีกเมื่อวานก็ไปทำบุญเออเมื่อเช้านี่สินะพ่อ เมื่อเช้าเราไปทำบุญเนาะ
อืม
เมื่อเช้าแม่ก็ไปทำบุญวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงโอ้โหเป็นวัดโบราณคุณแม่ยังไม่ได้ลงคลิปลงแคปเลยนะคะ มาก็นอนนะคะไม่สบายก็นอนแต่ใจสู้นะ มาไปไปวัดมานะคะก็ นอนเลยค่ะนอนเพิ่งตื่นตอนบ่ายๆนะเพิ่งตื่นตอนบ่ายๆช่วงนี้ซ่อมเซลล์ค่ะช่วงนี้ซ่อมเซลล์ ดอกรักราชกัญญามีอีกหนึ่งผืนนะคะแต่คุณแม่อยากให้ได้นะมันสวยค่ะ ดอกรักราชกัญญาสวยมาก โอ้ยสวยมากเลย สวยมากๆเลยค่ะ ลายดอกรักราชกัญญามีเชิงด้วยนะคะ จะขอจิกกระลอยไปตัดผ้าถุงใส่สักผืนอยู่ค่ะ เวลาใส่ออกมารู้รู้คนอื่นมองเราโอ้สวยมาก ดอกรักราชกัญญามีสองผืนนะคะตอนนี้ ลายหมี่โบราณจ้ะ ลายหมี่โบราณมีเชิงค่ะ ลายหมี่โบราณมีเชิงนะคะ ลายหมี่โบราณมีเชิงค่ะ สวยงามมากนะคะหมี่โบราณมีเชิงค่ะ หมี่โบราณมีเชิงสวยๆเลยนะ หมี่โบราณมีเชิงผ้าดอนกลอยนะคะผ้าดอนกลอย เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ ลายหมี่โบราณนะคะโอ้ยสวย โอ้ยสวยมากเอาไปเทียบกระจกดูก่อน โอ้สวยมากสวยมาก มีอยู่สองผืนนะคะมีอยู่สองผืน มีสองผืนนะคะมีสองผืนใครจะ เอฟ เอฟ ได้เลย มีสองผืนนะคะ คุณแม่กิ๊กกระลอยเอาพื้นหนึ่งแล้วมันสวยมาก เอาไปตัดใส่ เอาไปตัดใส่วัน วันเสาร์นะมีแต่งานกับงานค่ะ วันเสาร์ที่สิบหกหลวงตาชื่นนะคะท่านมาท่านมาที่สกลนครนะคะคุณแม่ก็ได้ทำผ้าป่าที่จะไปถวายกับท่านนะคะ คุณแม่ทำผ้าป่านะคะ อ่าเบิกเงินเบิกเงิน เบิกเงินที่เหลือจากบุญกฐินเนาะ สองพันสองนะคะคุณแม่ก็เบิกออกมาพันสองนะคะเอาไปทำผ้าป่านะคะเอาไปทำผ้าป่า เอาไปทำผ้าป่านะคะหลวงตาชื่นนะคะหลวงตาชื่นท่านมาที่จังหวัดสกลนครและเทศบาลนครสกลนครนะคะ ก็นิมนต์ท่านมาท่านจะ รับต้นผ้าป่านะคะเพื่อจะไปซื้อเครื่องมือแพทย์เนาะพ่อเนาะ หลวงตาชื่นเนาะ
ครับ
ไปซื้อเครื่องมือแพทย์
อืมอุปกรณ์การแพทย์
คุณแม่ได้ ได้เบิกเงินกองส่วนกลางของ เอฟ ซี นะคะ ที่มี สองพันสองร้อย นะคะที่มันเหลือจาก เงินถวายเทียนวันที่หกที่ผ่านมา ถวายเทียนเก้าวัดแต่เงินเรายังเหลืออยู่
อืม
สองพันสองร้อย บาทคุณแม่เลยบริหารจัดการเอามาใส่ต้นผ้าป่านี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เงินกองกลางของเราก็จะมีเยอะอยู่นะคะ อ่าก็ขอขอสมุด สมุด วี ไอพีหน่อย
สมุดนั่นแหละ วี ไอ พี
สมุด วี ไอ พี สี
เป็น
สีชมพูใหญ่ๆเขียนว่า วี ไอ พี
วี ไอ พี ครับผม วี ไอ พี
พ่อมาถือให้หน่อยพ่อถือ อ่า เดี๋ยวคุณแม่แก้ให้ทราบเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือต้นผ้าป่าโดยใช้ โดยใช้เงินกองกลางของ
ไป
เอฟ ซี เราที่
ไปวันเสาร์ที่สิบหกใช่ไหมเนาะ
อ่า
เสาร์ที่สิบ
ไปวันเสาร์ที่สิบหก
เวลาหกหกโมง
ปกติวันเสาร์นี้เราจะไปวัด
วันยี่สิบเอ็ดวัดเนาะโครงการยี่สิบเอ็ดวัดกับหกองค์กรร่วมกับ
โครงการยี่สิบเอ็ดวัด หกองค์กรรวมกันแต่ว่าวันเสาร์มันชนกันกับหลวงตาชื่นมา
ตรงชนกัน ก็เลย
หลวงตาชื่นมาท่านจะมา อ่าให้ให้
เทศบาล
มาเทศบาลนครสกลนครเพื่อเราทำผ้าป่าเล็กๆไปสมทบ
อยู่ไอ ศาลาเทศบาลอเนกประสงค์เทศบาล
เพื่อเอาเงินนี้ไปสร้างโรงพยาบาล คุณแม่ได้แบ่งเงิน เหลือถวายเทียนของวันที่หกที่ผ่านมา เหลือ สองพันสองร้อย ค่ะแต่คุณแม่เบิกไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทมาใส่ต้นนี้นะคะแล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่านเนาะร่วมบริจาคมาตอนนี้มีเงิน สี่พัน แล้วต้นนี้นะคะ สาธุด้วยนะสาธุนะ
ครับสี่พัน
ค่ะเงินกองกลางเงินกองกลางของ เอฟ ซี นะคะคุณแม่ ชัดเจนเรื่องเงินนะคะ
มี
มีเงินของแม่หลังหนึ่งสี่สองนะคะท่านฝากผ้ามาขายนะ เงินท่านอยู่กับคุณแม่ ห้าหมื่น บาทนะเพื่อจะทำบุญกฐินหลังออกพรรษานะคะ
หลังออกพรรษาหลังออกพรรษา
ห้าหมื่น บาทนะแล้วก็มีเงินแม่ศรีสมรหนึ่งสี่หกนะคะ
ฝากไว้
ท่านโอนมา ห้าพัน แบ่งไปถวายเทียน สองพัน เหลืออยู่ สามพัน รวมบุญกฐินนะคะ คุณแม่ห้าห้าสามวันเพ็ญ โอนเงินมา อ่าสี่พันถวายเทียนสองพันเอามาบุญไว้บุญกฐินสองพันค่ะ แล้วก็ลูกไก่นะ ห้าสามแปดญาติของคุณลูกไก่นะโอนมาทีหลังคุณแม่ไม่ได้ไปร่วมกับถวายเทียนก็เลยยกเงินของท่านนะคะมาไว้บุญกฐินนะคะหนึ่งพันบาท ค่ะเงินเหลือเงินเหลือถวายเทียน สองพันสองร้อย บาทตอนนี้เบิกไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย นะคะ
ถ้าทำเสร็จแล้วก็ตัวนี้เราต้องจะค่าออกก่อนเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเราค่อยค่อยเหลือส่วนที่เหลือเนาะ
ค่ะใช่ ค่ะอันนี้คุณแม่ชัดเจนให้ให้ทราบว่าเงินทุกบาททุกสตางค์คุณแม่จ่ายอะไรบ้าง
ยังอยู่ครบเนาะอยู่ครบเราก็
จะไม่มีที่แบบ
จะเอาไป
เออได้เงินมาเท่านี้บริจาคเท่านี้ไม่ใช่มีแต่เพิ่มนะคะสมมติวันนี้ไปวัดนี้ได้ยอด ห้าพัน เพื่อนขอมา เก้าพัน แม่กับพ่อก็ควักออกอีกเนาะ
ครับ
ค่ะก็คือ สายบุญนะคะท่านเวลาเวลาท่านโอนเงินมาท่านสบายใจได้เนาะเพราะว่า สายบุญนี้เราจะไม่แตะนะแตะเราจะไม่แตะเงิน เอฟ ซี ที่
ครับจะเอาแยกต่างหากเนาะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็เอาไว้ทำบุญเลยเอาไว้ทำบุญ
คือส่วนมากคุณแม่ก็จะ แยกออกไปเลยนะคะอย่างอย่างแม่แม่ไก่วันก่อนนะคะแม่ไก่วันก่อนก็ ได้ยินแม่ลงคลิปเด็กเด็กขยันนะคะ
สองคน
ท่านก็เด็กน้อยนะขอเงินคนละสองร้อยใช่ไหม
เออสองร้อย
เขาไม่ได้ขอเยอะนะคะเขาขอแบบ
เอาคนละสองร้อย
เขาได้สิบบาทวันนั้นแม่
ไก่ก็เลย
วันนั้นแม่ถามลูกอยากได้เงินไหมอยากได้อยากได้เท่าไหร่
ก็เท่าไหร่
ไอ้ตัวเล็กๆก็บอกอยากได้อยากได้สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเลย
อยากได้สี่สิบบาทเออแม่ให้คนละห้าสิบโอ้ยดีใจก็เลยว่า เอฟ ซี โอนเงินมาคนละสองร้อยโอ้โหดีใจมากเลยนะคะ วันนั้นคุณแม่ทำทำงานเสร็จเที่ยงคุณแม่ต้องรอน้องเลิกเรียนนะคะ
เออเลิกเรียนมามา
มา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 รับเงินทุนของของของแม่ไก่ของแม่ไก่โอนมาสี่ร้อย
คนละสองร้อยครับ
ของแม่ไก่โอนมาสี่ร้อยก็ให้น้องคนเล็กสองร้อยให้คนโตสองร้อยเงินคุณแม่ก็ออกเพิ่มให้คุณยายสองร้อยนะคะ
คุณยายคุณยายที่เลี้ยงเลี้ยงดู
เอาบุญฝาก เอฟ ซี สายบุญค่ะเนาะแก้งให้ทราบนะคะวันนี้เราเป็นพี่น้องกันมีอะไรต้องต้องบอกกันให้ทราบเนาะ อ่าคุณแม่ก็อยากร่างกายแข็งแรงเนาะ วันก่อนคุณแม่พระราชล้มเนาะพระราชพระลื่นล้มนะ
คงจะรถ
อ่าแล้วก็
ฟอร์จูเนอร์
โอ้โหหนักมากรถรถรถคุณพ่อมันคันสูง
ฟอร์จูเนอร์
เกิดมาเราไม่เคยเจอแบบนี้เลย ขวัญเสียนะคะขวัญเสียแล้วก็
รถ
คุณพ่อให้พักผ่อนสองวันแล้วแต่ว่าเรายัง
รถยนต์รถยนต์ฟอร์จูเนอร์มันสูง
เรายังภาพที่เราลื่นตกรถนะคะ
ฟอร์จูเนอร์จะสูง
ครับภาพที่เราลื่นตกรถมันเสดิร์ดเรานอนหลับๆเราเห็นภาพตัวเองลื่นก็เสดิร์ด
ก็เลย
ตั้งแต่วันตกรถเสดิร์ดตลอดก็เลยว่าจะไปหาคุณยายให้คุณยายมาสอนขวัญไหมคะ หน้าบ้านเรานี่เองนะคะหน้าบ้านเรานี่เอง โอ้มันนาทีเดียวเลยนะโอ้ยนาทีเดียวเดียวเลยนะคะ ก็เป็นบุญบุญเยอะที่เราทำบุญเยอะก็เลยกระดูกหลังไม่หักแล้วกระดูกไม่แตกนะบุญเราทำบุญมาเยอะต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่ร่วมทำบุญแล้วก็กราบขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณแม่เคารพนับถือนะคะเหมือนท่านเราเหมือนท่านยกเราไว้บ้างนะถ้าไม่ยกเราตกลงไปใน อันนั้นเลยโอ้อันนี้อันนี้ก็ตกมันกระแทกกระแทกใส่เลยนะพ่อ ที่ที่เหยียบพักเท้า
อืม หรอ
กระแทกใส่ที่พักเท้าขึ้นเนาะ
ใช่ใช่หลังหลังกระแทกใส่เจ็บ
มันกระแทกใส่ที่พักเท้าหลังด้านนี้นะคะ
เพราะมันสูงก็เลย
นี่คุณแม่ก็ก้มไม่ได้นะคะแต่ว่า ก้มไม่ได้แต่ว่าใจสู้เนาะ หนึ่งลูกเราก็ยังเป็นเบี้ยอยู่สอง ลูกยังไม่ได้แต่งงานมีแฟนแต่งงานแล้วแต่ว่าเราก็ต้อง โอ้คุณแม่ก็สาหัสสากันเหมือนกัน ต่อเลยนะคะผ้าดอนกลอยนะ ผ้าดอนกลอยค่ะผ้าดอนกลอย ตัวนี้เป็นลายเอสคู่นะคะอยากให้ เอฟ ซี ได้จังเลยสวยมาก สวยสวยค่ะ สวยมากเลยไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะและเป็นคามเข้มด้วยนะ ไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะเป็นคามเข้มด้วยนะคะคามเข้มลายเชิงสวยมาก ไม่มีขายตาม ตามท้องตลาดผ้าสั่งทอสั่งทำทั้งหมดเลยนะ เมื่อกี้ ลายสะเก็ดทำคุณแม่กิ๊กกระลอยไปไว้ผืนหนึ่งแล้ว ไว้ตัดผ้าถุงใส่เพราะว่าเห็นตัดมาของ ของลูกเจ็ดเจ็ดศูนย์สามนะคะตัดมาสวยสวยนะคะวันนี้ส่งให้ท่านแล้ว ค่าตัดเดี๋ยวนี้น่ะ เคลือบน้ำยาพระกาวให้ค่าตัดตอนนี้เจ็ดร้อยบาทแล้วนะคะ เพราะวาลีบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยเจ็ดร้อยบาทค่ะเคลือบน้ำยาให้ด้วยเคลือบน้ำยาให้ด้วย อัดผ้ากาวให้ด้วยเย็บพร้อมใส่เลยนะเจ็ดร้อยบาทถูกมากมันก่อนเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้จะใส่ไป จะใส่ไปอ่ะ อ่าคุณแม่ไม่มีผ้าคามสีนี้เขาให้ใส่สีนี้ คุณแม่ไปจ้างร้านอื่นตัดนะ ไปจ้างร้านอื่นตัดนะคะ เก้าร้อยบาทค่าตัดเฉยๆนะคะ ค่าตัดค่าแรงผ้าของคุณแม่ เก้าร้อยบาทแม่โอ้พระเจ้าช่วยพระเจ้าจอร์จก็เลยไม่ตัดเลยให้วาลีตัดให้นะคะ วาลีตัดให้นะเอาตัวละเจ็ดร้อยเพราะกระดุมมันเยอะเห็นนะคุณแม่ก็ยอมเสียเจ็ดร้อยแต่สวยเหมือนกัน ระหว่างเก้าร้อยกับเจ็ดร้อยนะคะ เราประหยัดเงินได้สองร้อยเงินไปทำบุญ คุณแม่ทำใจไม่ได้ก็เลยไม่ตัดให้ให้ช่างเราตัดดีกว่า ช่างเราตัดนี่เจ็ดร้อยนะคะวาลีขอขึ้นเพราะว่า กระดุมก็เยอะอัดผ้ากาวเคลือบน้ำยานะคะเจ็ดร้อยบาท ใส่สวยมากเลยนะคะ ต่อมาตัวนี้ไม่ใช่ผ้าทอมือนะคะ เป็นผ้า ผ้าเจ๊กผ้าจีนอะเนาะ ขอขออภัยนะพูดพูดไม่เป็นเป็นผ้าเขาขายในร้านผ้า ค่ะแต่ว่ามันไม่มีสีนี้คุณแม่จำเป็นต้องเอามาจริงๆนะไม่อยากใส่เลยถ้าไม่ใช่ผ้าทอมือไม่อยากใส่เลยแต่มีความจำเป็นนะคะก็เลยต้องใส่ เพราะสีไม่เข้ากันกับผ้าถุง นี่นะคะนาคไต่เครือค่ะโอ้โหสวยมาก สวยมากเลยมีเชิงบนเชิงล่างนะคะแปดร้อยบาทค่ะแปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะแปดร้อยบาทเท่านั้นเองปาติโทยี่สิบนาทีแล้วผู้ใดจิตถึงคุณแม่ แปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ แปดร้อยบาท เอฟ ได้เลยค่ะ เอฟ ได้เลย ตอนนี้ก็มีเชิงค่ะตอนนี้ก็มีเชิงนะเชิงสีชมพูนะคะบูยีนนะคะ บูยีนสวยมากนะคะสวยมากเลยนะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ เอฟ เลยนะคะ เอฟ ได้เลยค่ะ เอฟ ได้เลยนะ เอฟ ได้เลยนะคะ พูดยาวจนเวลาไปยี่สิบนาทีแล้วยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วพระเจ้าช่วย สวยงามมากนะคะ คุณแม่กิ๊กกระลอยไปผืนหนึ่งแล้ว กิ๊กกระลอยไปผืนหนึ่งแล้วสวยมาก ผ้าดอนกลอยนะคะ หายาก ผ้าดอนกลอยนะคะ หายากมาก คุณแม่ลงคลิปเดียวนะคะ วันนี้คุณแม่จะไปเตรียมของนะ ทำบุญข้าวประดับดินพรุ่งนี้นะคะ ตัวนี้โอ้สวยเหมือนกัน สวยมากเลยนะคะนาคไต่เครือลายดอกสะเก็ดธรรม แล้วก็ลายดอกเกตมณีค่ะ พื้นสุดท้ายนะคะ พื้นสุดท้าย สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลย เห็นพื้นนี้งามมากเอาสุดท้ายอีก ตัวนี้นาคไต่เครือ นาคไต่เครือนะคะ ตัวนี้ นาคไต่เครือเป็นเป็น เป็นบันไดสวรรค์ค่ะ เป็นบันไดตะฝันมีตัวเอสคู่มีรูปหัวใจโอ้โหสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี ท่านใน F ดูคุณแม่อยู่ F เลยนะคะ โอ้โหอะไรจะสวยขนาดนั้น อยากลงผืนนั้นก็ลงไม่ได้มันสวยมาก บูยีนค่ะ บูยีนคามน้ำหนึ่งค่ะ ดอกรักราชกัญญานะ สวยงามค่ะ สวยสวยค่ะ ดูคลิปคุณแม่แล้วนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนครนะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณแน่นอนหลับฝันดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ